ขกนักท่องเที่ยวนี่ไง
โดย
โดยโดยอันนี้มาก็มาแบได้เด้อห้องน้ำอยู่ด้านหลังโดยโดยโดย
ก็ขายเครื่องนำบัดนี้นะ
โดยโดยได้ได้วัดนาก็
เพราะว่าเขาบ่คันเฮา
โอ
คันเฮามีจุดปุ๊บเฮาก็สิพาเขามาแวะเจ้าขายเครื่องที่ระลึก
้ เออ โอ้ได้ได้ได้ขอบใจได้โดย
เมื่อดุนเหรอวะ
พบได้ สี่วันน้องพวกก็มาเสาใหม่โดยโดย
โอ้
อ้ายมาเดือนก่อน
เอาเดี๋ยวสิโปรโมทเดี๋ยวสิโปรโมทให้ขายเครื่องมักสมมักแซวแล้วก็เครื่องที่ระลึก
โดยโดยโดย ได้ได้ ได้ได้
คันเฮามีเขาก็แวะช่วงก่อนสิฮอดหอยแมงสาบที่มันจะ
โดยโดย โอ้เอ็มร้อยพี่น้องขวดหนึ่งเติมน้ำมันห้าแสนกีบแต่เช้ามานี่ก็ หลายล้านไปเลยเนาะครับแถมเอ็มร้อยให้ตลอดตลอดเลยเนาะ รถใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่สิมีแต่รถใหญ่รถบรรทุกนะเขาไปเนาะ เด้ให้เราข้างหน้าเด้ให้ระบาวเราก็ได้ อืม พี่เอ็มร้อยพี่น้อง อันนี้ก็แขกนักท่องเที่ยวไทยเนาะเพิ่นว่าแบกเข้าห้องน้ำเนาะ สำหรับคนที่ไกลไปไกลมาเด้อพี่น้องเด้อแนมหาห้องน้ำเนาะมาเที่ยวลาวใต้ก็มาแวะได้ อยู่ที่ปั๊มบ้านนาแสนพันเนาะเมืองโขงแขวงจำปาสักบ้านเฮานี่แหละพี่น้องว่าจะเป็น เอฟ ซี พังลาวพังไทยเนาะอันนี้ก็คือพังไทยเนาะเพิ่นมาเนาะเพิ่นก็มาแวะ มาแวะได้เด้อทุกคน บ่เติมน้ำมันบ่เป็นหยังเนาะมาแวะเข้าห้องน้ำได้เนาะยินดีให้บริการ